ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้น โอ้ยเหนื่อยอ่ะ รถติดอ่ะจะเลิกรับปริญญาได้ยัง โอ้ย ท้อละ หรือจะถือ แอลลี่แบ็กไหม น้องหมา
ก็บอกว่าไม่เอาสีชมพู
ก็แอลลี่แบ็กเบย์มันสีชมพูที่ไหนล่ะ อืมนั่นก็ กุชชี่มินิไดออนิซุส ทุกคนในคิวจดกระเป๋าพี่บุ๋มไว้อย่างนี้เลยเว้ย ตลกปะ จะได้ช่วยเลือก หรือจะเอาอืมหลุยคาปูซีนเบื่ออีก หรือจะเอาอืม แมวสีชมพูใช่ไหม ชาแนลบอยสีเหลืองปะ คิวช่วยกอบอหา hairpiece ใกล้ฉันด้วยคืออะไรอ่ะ ชาแนลบอยสีเหลืองปะ หรือเอาหลุยถังโมโนชาแนลเอ่อหลุย แวนิตี้ เอาชาแนลม่วงปะ อ๋อแซวแซวกอบอเพราะผมเห็นท่านขึ้น ดีออทรงยาวไงคะเน่าแล้ว ต้องเอาไปสปาก่อน
โอ๊ย
เออ เฮ้ยรถติดมากเลยอ่ะท้ออ่ะ
ไม่มีไปไหนแล้ว
อันนี้ไม่สุขเคลื่อนที่ละ ออกมาจากบ้านสองวันติดทุกวันเลยอ่ะ
นี่ วาเลนไทน์พอดี
แล้วรองเท้าอ่ะ
มันมีหัวใจแดงเออน่ารักนะ
แล้วรองเท้าอ่ะ
ก็ไม่ขาวก็ ก็ดำ อืม
ดำเหรอ อีนี่เข้าสุด
นี่น่ารัก
จบแล้วเนี่ย
น่าจะน่ารักจะน่ารักก้อนวาเลนไทน์
คุณพระ
แล้วรองเท้าอ่ะ
หัวดำนิดเดียวพอ
ขาวเหรอ
ไม่ได้เอามาเลย
ชาแนล
ชาแนลเห็นไหมเออชาแนลขาวไง
ชาแนลขาวไง ว้าว
เออ ก็จบแล้ว
ขาวบริสุทธิ์ผุดผ่อง
ไปนี่น่ารักมากไอคิวเหมาะกับวาเลนไทน์เลย
จริง
ไปใหม่เหรอ
ก็เขาไม่ได้หิ้วก็ใหม่
ชาแนลไพ่แดงเหรอ
อืม
ไม่เอา
เอาวันนี้อ่ะ
ให้บอกว่ามันน่ารัก
ไอคิวจดแล้ว
หรือว่าพาด้าเมื่อกี้อันใหม่
มันไม่น่ารัก
โอ้ขนาดนั้น
ใช่ไหมบอกแต่มันน่ารัก
นี่กระเป๋านี่น่ารักเลยชาแนลขาวไปเนี้ย
ใช่ก็หนูบอกแล้วชาแนล
แล้วก็ใส่รองเท้าชาแนลขาว
ชาแนลโคโค่มินิ
อืมอ่ะจบ
เนี่ยเข้าเลยน่ารักแล้วเนี่ย
น่ารักออก เนี่ยชาแนลโคโค่มินิอันเนี้ยน่ารัก
ผมจะไปเก็บแล้ว
ไม่น่ารักแต่นางบอกว่านางถือบ่อยแล้ว
ไม่ถือข้างเดียวเองก็หมุน
พี่บุ๋มมีชาแนลเน่าหลุยโทสหลายสีแล้วก็หลุยโทสพาสเทลชาแนลโทสสารชาแนลโทสหมุดเฟนดิโทสทีดีชาแนลเคลลี่สีฟ้าแล้วก็สีดำชาแนลโคโค่มินิหูขาวดีออจอยขาวชาแนลคาเมเลียหนังแก้วชาแนลมีห่วงข้อมือเงินแอร์เมสก่อนคบกันกราเบียลสีขาวสีดำสียีนหลุยแวนิตี้ชาแนลลูปครึ่งวงกลมหลุยถังลายโมโนแกรมหลุยถังสีแดงหลุยโรมันชาแนลคลาสสิกจัมโบ้ขาวชาแนลคลาสสิกจัมโบ้แดงชาแนลคลาสสิกแม็กซี่ชาแนลยี่สิบสองขาวชาแนลยี่สิบสองดำชาแนลยี่สิบสองเป้ชาแนลมินิ rose gold
โทษนะนี่ list รายชื่อเป็นมรดกของตัวเองปะเนี่ย
จดไว้เลยเดี๋ยวหนูจองไปไหนสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ค่ะติดต่อเรื่องอะไรคะ
เออคุณยายนะ วันนี้วันแห่งความรักคุณยายที่ที่ไปโพสต์ตำหนิหนูใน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 คลิปกันนะคะ
ยายไหนอะคะพระกายมาศเหรอคะ
เออ เออใช่ใช่คุณยาย
อ๋อค่ะคุณแม่ว่าไงคะ
โท ษ คุณยายกล่าวขอโทษ
อืมน่าสงสารเอ็นดูเนี่ย ทุกคนสั้นหรือยาว นี้หรือนี้ นี้หรือนี้ สั้นหรือยาว สั้นไหมน่ารัก ยาวแก่อะ ตีตีอา ตีตีตี ตีตีอา ปุ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บ
เออบอกเขาว่าให้อ่านหนังสือตั้งใจทำหนังสือให้ไม่เคยอ่านตอนนั้นน่ะ
ได้ ฝากบอกพี่บุ๋มว่ารักพี่บุ๋มมากเนาะ
รักคือไม่ใช่รักมากแบบถ้าเป็นผู้ชายก็คือแบบหลงแบบ
เออ
คือเป็นแฟนคลับมานานมากอ่ะ
<laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะ
อ่า แล้ววันวันที่ตำหนิ หนูหนูคิวน่ะคุณยายยายคือมันอะไรก็ไม่รู้อะไรมาบังตาที่ทำให้ทำหนูแบบแย่มากเลย
<laughs> ไม่เป็นไร
ทั้งที่เราก็ไม่เคยเราไม่เคยตำหนิเพศที่สามเราก็มีเพื่อนลูกชายเพื่อนลูกสาว
เข้าใจค่ะ
ที่เป็นอย่างนี้เพื่อนต่างๆก็เป็นอย่างนี้
ใส่อะไรดี โอ้ <coughs> อยากได้แดงๆ
คือบุญคือความสุขอะบาปมันคือความทุกข์อะ
เข้าใจขอบคุณมากเลยค่ะ
ทำใจให้เป็นทุกข์ก็เป็นบาป ทำใจให้เป็นสุขก็เป็นบุญซึ่งคุณยายแบบ
ได้
ไม่คิดว่าตัวเองจะแบบเป็นบ้าขนาด
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
ฝากบอกน้องแก้มบุ๋มด้วยนะ
ได้ได้ค่ะ
ว่ารักเขามาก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 
ได้ได้ค่ะเดี๋ยวคิวเมมเบอร์ไว้ค่ะเดี๋ยวมีอะไรเราโทรหากันเนาะ
เออกราบขอบพระคุณหนูมากนะ
ได้ค่ะ ค่ะยินดีค่ะแม่ค่ะไว้เจอกันอีก
ถ้าดีให้ให้มาหาพี่แล้วเอาให้หายายเนี่ยแล้วยายจะมาขอกอดก็เป็นการไถ่ทีหนึ่งเนาะ
ได้ ได้ค่ะได้
แล้วก็ ยอมทำจมูกมาคราวนี้สวยมาก
อุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
สวยสวยสวยนะ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะคุณยายค่ะค่ะ
โอเคนะ
ค่ะสวัสดีค่ะมีอะไรโทรมาได้ค่ะค่ะค่ะดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ให้ ให้อภัยในวันแห่งความรัก
ได้เลยค่ะได้เลย
เพราะความรักมันทำให้โลก sustainable เนาะ
ได้ค่ะ
ขอให้หนู
ได้ ค่ะคุณยายสุขภาพแข็งแรงค่ะไม่ต้องคิดมากนะ
ขอให้หนู เออให้หนูได้แฟนดีๆนะ
ค่ะสาธุค่ะสมพรปากค่ะ
แล้วก็อยู่เป็นเพื่อนน้องแก้มบุ๋มไป
คุณเอา
ได้ค่ะ
ตลอดนะ
โอเคค่ะแม่ขอบคุณมากค่ะค่ะคุณยายค่ะ
รู้ต้นเข้าเนาะ
เอ็นดู
ใช่น่ารักอย่างเงี้ย
มีลายๆนะ
ใช่ผิดเอ็นดู
เอ็นดูอ่ะ
ตัว
คุณยายที่ต่อว่าหนูอะยายพกายมาศเหรอคะ
เอ็นดู
เอ็นดูชีชีรู้สึกผิดมาก ชีบอกว่าไม่รู้จะไถ่บาปยังไงเลยทุกคนอย่าไปสั่นหนูบอกว่าถ้ามี meeting อีกแม่ใหม่นะไม่กล้ามาแล้วแหละละอายใจกลัวแฟนคลับถล่ม กลัวแฟนคลับมาลุมต่อว่าหนูบอกไม่มีใครว่าเดี๋ยวหนูบอกแฟนคลับให้คนเราแบบมันผิดพลาดกันได้บอกใช่แบบอะไรบางตาไม่รู้ว่าตอนนั้นรักน้องรักแก้มบุ๋มมากๆมากๆ เป็นห่วงเขามากๆอะไรอย่างนี้ เอ็นดูป้าบอกว่ามาเจอกันอีกไม่กล้าไปเจออีกแล้วแหละละอายใจ เอ็นดู
เอ็นดูเอ็นดูจริง
อันนี้อันนี้เอ็นดูจริงเพราะว่าคุยแบบเอ็นดูชีรู้สึกผิดมากชีบอกว่าคุยกับพี่เลขาเขาก็เหมือนไม่อยากรับฟังเป็นเลขาพี่พีทอะพีคิว
ขนลุกเลย เอ้าดูขนลุกทำไมอ่ะหนาว
ตลกปะ
หนาวค่ะ
เอ็นดูชี
ดู ไม่เป็นไร
หล่อนคุยกับป้าด้วยหรอไม่ชีโทรมาชีเอาโทรมาเองเมื่อกี้ชีบอกว่า สวัสดีค่ะป้าที่ต่อว่าหนูหนูแบบใครวะก็มีคนเดียวแม่พกายมาศเหรอคะ อย่าไปว่าชีละอะให้อภัยให้อภัยฉันฉันให้อภัยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยฉันไม่ให้อภัยนิดนึงฉันให้อภัย
ด้วยตั้งแต่วันที่เขาบอกเขาคุยกับพี่นิดาแล้วฉันก็ให้อภัยแล้ว
ใช่ใช่
ฉันกดอนุญาตให้
ก็ป้าด่าแรงทุกเม็ด แต่ป้าบอกว่าป้าแบบไม่คิดไม่เออป้าเขารู้สึกผิดจริง
โอ๊ย
เราไม่โกรธเขา
ตอนเนี้ย
ๆด่า
ฉันไปคิดเป็น
เขาก็แค่แฟนคลับเราโกรธเขาก็ไม่ได้
หนูไปเลงอะไรใหม่รู้ไหมพี่จุ๋ม นี่ห้าหมื่นน้องแก้มไง
นะ
ป้าน่ารักละใช่เขาบอกว่า
จากผู้ดูแลเก่าฉันขวัญไปตามหาตามล่าก่อน
เขารู้สึกผิดจากใจจริงแบบรู้สึกผิดมากๆไม่รู้จะไถ่โทษยังไง
เขาเขาเป็นแบบไปถึง ก็ตามไม่จริงเราเรา โกรธเขายังไง
พี่บุ๋มเขาพูดอย่างนี้เลยนะ
เขาก็คือ
ป้ารู้ว่าคำขอโทษมันก็คงไม่พอเขาพูดอย่างนี้เลย
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
ไว้มีโอกาสไว้มีโอกาสมาชลบุรีอ่ะทักหาป้านะป้าอยากเลี้ยงข้าวอยากพาแบบใส่ไผ่บาปเขาพูดอย่างนี้เลย
เคยใส่อีอีไม่
ดีไหม
หนูก็บอกว่าหนูเป็นเด็กชลบุรีเหมือนกันแบบบอกว่าเออคนบ้านเดียวกันเนาะบอกใช่
ทอง อืมเอาเพชรออกไหม
นกเบื่อ
ใช่
กบบอกให้อภัยเราก็ตามกบว่าพี่บุ๋มให้อภัยเวอร์ชีเอ็นดูพี่บุ๋มบอกว่าอย่างเงี้ยน่ารัก
ซ่อมให้แล้วใช่ปะ
มันบางทีเราผิดพลาดกันได้ไงคนเราเวลาผิดพลาดแล้วเรารู้จักว่าเราผิดเราก็ เราก็ให้อภัยป่ะเนอะพี่จุ๋มมัน
จริง
ใช่
มันไม่มีเหตุผลอะไรที่เราต้องไม่ให้อภัยใครอ่ะ
จริง
เขาไม่ได้ไปทำให้เราแบบเดือดร้อนอะไรแบบ
พึ่งยังไม่
ใช่พี่มุก
เออ
พี่นิดาบอกว่า
เฮ้ย
ทุกวันนี้ป้าทักมาพี่ไม่กล้าคุยพี่นิดาคุยกับเขาปกติเลยเขาเขารู้สึกผิดมากพี่นิดาเอ็นเอ็นดูป้า
นึกว่าไปไปไม่กลับมาพึ่งที่ไหน
พี่นิดาคุยเถอะ
เขาอยากให้เรามีความรักเหมือนที่เขาครองรักกับแฟนเขามานานไง
ใช่เขาเขาดูแล้วเขารักเขารักกัน่
ใช
มาก
แล้วเขาเขียนของโอ้เขาเขารักแล้วเขาอยากให้เห็นเราแบบประสบความสำเร็จความรักเหมือนที่เขาเป็นไงนั่นแหละคือสิ่งที่เห็นเอาขนลุกอีกแล้ว
ใช่ใช่
เอาขนลุกเกิน
เขาแบบ
น่ะปิดแอร์ไหม
เขาก็คนแบบ
ถือว่าแปลก
น่ารักเนาะ
ใช่เขาอยากให้เราแบบ
ซื่อสัตย์กับความรักเพราะว่าเขาเขา
เออมีความรักที่
ป้าเขาจำไม่ได้
เขาใช่เพราะว่า
ดี
ป้าเขาจำไม่ได้หรอกยายพิมพ์จะให้เขาไปลบทำไมล่ะ
เขาเนี่ย เขาน่าจะเขาน่าจะเป็นคนที่แบบว่า
<laughs> พี่นิดาบอกว่าเขาบอกว่าถ้าป้าถ้าลูกป้ารู้ว่าลูกป้าก็คงด่าป้ามาก <laughs> จริงปะเอ็นดูป้า
อย่างนี้เหรอพี่
ก็บอกแล้ว
เอ็นดู
จุ๋ม
ถ่ายรูปเขาน่ารัก
สวย
ฮะ
ไม่สวย
ไม่อีนะไม่
เอ็นดูป้าอุ้ยพี่นิดาแต่เขาโทรมาขอโทษน่ารักนะ
ที่เป็นหลายขึ้นนะ
จบ
เพชรแล้วก็เนี่ยเออสามเส้นมันจะได้สวย
เนาะ เอาใหม่เริ่มต้นใหม่
ใช่เอาใหม่เพชรหนึ่ง
อันนี้
หนูบอกว่า
อัน ที่มันเคยใส่
ป้าหนูอะเป็นเพื่อนพี่บุ๋มไม่ต้องมาคิดไม่ต้องมาหึงหวงหนูกับพี่พีทนะเออตอนนั้นป้าคิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้
มันสวยเองมันแบบ เออ นั่นแหละ
ตลก ไม่ต้องมาหึงหวงนะเออนั้นน้องคิวอยู่ข้างน้องแก้มบุ๋มนะค่ะ
ให้ให้
ตลกมาก คือหวยมาลงที่หนูได้ไงเอ่ย
อันเหมาะกับวันใส่ยีนยีนอีอีโซ
ได้พี่นิดาสบายใจเลยไม่เป็นไร เขาบอกยังอยากไปเจอกบได้อยู่ไหมก็หนูชวนเขามาเขาบอกว่าไม่กล้าไปหรอกกลัวแฟนคลับถล่ม
ใช่ดิ
เขาไม่ได้ทำอะไรใส่
ยายไม่กล้าไปหรอก
เขารักกันเนาะเขาอุตส่าห์เดินทางมาทุกคนเดินทางไม่ว่าจะเป็นใครทุกคนเดินทางมาทุกคนมีค่าใช้จ่ายหมดต่อให้แบบอยู่ตรงนั้นไม่ได้ค่าใช้จ่ายอะไรแต่ทุกคนก็เดินทางมานึกออกมาเสียเวลามัน
ยายละอายใจ จริง
มันไม่ใช่นึกออกมา
คือหนูไม่ถึงบ้านพี่บุ๋มสักทีคือรถติดเกิน
เสร็จแล้วน่ะ <coughs>
ชั่วโมงหนึ่งแหละ เหมือนขับไปบ้านพี่พีทแหละตอนเนี้ย
เขานี่น่ารัก
ป้าไม่ต้องไม่ต้องแจกวาป้าแล้วนะพอพอเธอทุกคน
เนาะ
ก็ไปไว้ห้องนู้น ใครทำให้ผมไม่รู้เนี่ย งานแต่ที่วันนี้
ไหน ครูก้อยปะ
เดี๋ยวจุ่มเอ้ย
ไม่ใช่ใช่ไหม
อุ้ยคุณหลุมจุ่มไปออกแบบทำชุดให้คุณหลุมดีกว่า
ฮะ
เรื่องราวดีๆวาเลนไทน์เนาะแต่อยากขอโทษป้าเหมือนกันค่ะที่ป้า
เราต้องใส่หน้าตะพริกอย่างนี้เลย เฮ้ยโชว์สุขเคลื่อนที่เราดีกว่าป่ะคิวอะ
เม้น ป้าเม้งป้าเม้งคอมเมนต์เดียวไอคิวตามล่าหาตัวป้าเจอ
ดูดิ คิวอันนี้ไซส์อะไร
Oversize
น่ารัก
เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล
พี่หมูโปไซส์อะไร
จุ่ม เอ็กซ์ แอล พอ
เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ใครจะเอานะ
พี่หนุ่มพี่เก่งไงพ
พี่หนุ่ยี่
เก่งพี่หนุ่ยก็ใส่ตัวเนี่ย
ไอคิวขอเอ็กซ์
พี่จุ่มใส่ได้เลยนะ
เอ็กซ์ แอล กับเอ็กซ์ แอล ได้ปะ
เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ดีกว่าว่ะ
เอาอะไรเอาลอง
ดูใส่สบายเดี๋ยวนะ ให้คนละสองตัวเหรอ
ไอคิวชอบใส่เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ไอคิวชอบใส่เป็นเดรส
เราควร
วี
เออเรามีเรามีคนละสองตัวไปเลยไหมหรือว่าค่อย
เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอลดีกว่า
ใช
ให้แบบ
สบายดูดิแต่ว่าถ้าแบบตัวเล็กมันก็น่ารัก
่ ก็เผื่อเราทำเราเราควรมีสองตัวเผื่อทำสองวันติดมันจะได้ซักได้ซักเนาะ
ใช่มันจะได้ซักทันนี่
พี่หนุ่มก็เอาตัวเล็กตัวหนึ่งตัวใหญ่ตัวหนึ่งอืม
เนาะเอา L เอา เอ็กซ์ แอล ตัวหนึ่งแล้วก็ L เอ็กซ์ แอล ตัวหนึ่งนี่
มันจะได้แบบ ไอ้น้ำหอมขวดขาวลุงลางใช่ปะ
ใช่พี่มุกเราชอบใส่เสื้อตัวใหญ่ๆกัน
ที่ผมซื้อใหม่ใช่ไหมคะ
เสื้อสวย F ได้ไหม อุ๊ยฉันรู้
ไม่ได้
เออถ้าเกิดเขาชอบเสื้อเราทำออกมาหลายเคอร์ไหม
สุกเคลื่อนที่
เอาไว้เอาเงินไปเนี่ยเหรอ
ใช่เอาเงินไปทำรายการหมายถึงว่าเออสนับสนุนไง
ทุนคิวไซส์ใหญ่ตัวนึงก็ร้อยสี่สิบแล้วทุนอะ
ก็ก็ทุกบาทก็หักทุนแล้วแล้วหลังจากนั้นนะทุกบาททุกสตางค์ที่เป็นกำไรอ่ะ
เก็บไว้ไปทำสุก
ดีกว่าแบบเอาเงินมาให้ไงทุกคนจะได้ของไปด้วยอย่างเงี้ย
เออแล้วทุกคนไม่ต้องเอาเงินให้ทุกคน support ทางนี้แทนถ้าอยาก support หรอ
ใช่เป็นโปรเจกต์ดีไหม
ก็ได้นะ
ดีดีดีกว่าแบบว่า รวบรวมเงินมาอย่างเงี้ยมันเกรงใจไงแล้วก็
อ่าเออจริงอ่ะได้ไหมทำแบบนี้ได้ไหม
อ่ะถือว่าทุกคนได้ของไปใส่ได้เสื้อผ้าไป
ขอความคิดเห็นแต่ว่าไม่จำเป็นต้องมามามานี่ก็ได้แต่แบบก็ก็อยาก
ใส่ พี่เดียบอกว่าดีดี พี่น้อย
ใครใครพร้อมก็ไอ้นี่ไม่ต้องไม่ต้องเอานี่มาเพราะหนูไม่
ฟอง
เออเนาะ
อยากรับ หนูไม่คืออันนี้เป็นสิ่งที่พวกหนูตั้งใจทำแบบทำแล้วแบบนึกออกไหมมัน
ทำเสื้อมาไอ้นี่เหรอ
อะไร นิดนึง
เออแต่ว่าถ้าเกิดว่าอ่ะโอเคเราทำเสื้อออกมาขายแล้วซื้ออันเนี้ยโอเค
เงินที่เหลือก็
ถือว่า support ถือว่าทำบุญกัน
ก็มีอะไรแลกเปลี่ยนกันอ่ะ เราค่อยแบบถ้าทำดีแล้วก็ค่อยทำกระโปรงกระเป๋าออกมา
เออดี ทุกคนบอกว่าดีเป็นการ พี อาร์ รายการด้วยดีค่ะเนาะ ไม่พี่บุ๋มถ้าเกิดเราทำเยอะมันทุนมันน่าจะต่ำลงกว่านี้แหละเราจะได้ไม่ต้องขายแพงมาก
นี่ฉันเลือกร้านร้านเกรดแบบอย่างดีไงมันเลยสูงหน่อย
ดีดีเขาบอก
อ๋อ
ฉันไม่ได้ทำแบบ
จริงอ่ะ
เอาด้วยเขาบอก
น้องแล้วเหมือนแบบถ้าเกิดว่าแฟนคลับใส่มันก็พี่ใช่เป็นการ พี อาร์ ไปในตัวทุกคนใส่ไปนู่นไปนี่อ่ะน่ารัก
เดี๋ยวส่งตอนนี้เขาสกรีนให้เป็ดเป็นสุขเคลื่อนที่ด้วยได้ไหมคะ
เออลดนะทุกคน
อุ๊ยเขาทำขายที่เราทำอะไรด้วยคุณบุ๋ม
เออพี่นิ พี่นิดาอยาก F เนี่ยไอเดียเกิดเลย
มันเป็นรถค่ะ รถหาลำไยนะคุณบุ๋ม
ไอเดียเกิดเลิศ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 
เอ้ย รู้แล้ว
ดูเอารถเป็นเหมือนเป็น
คิวฉันเอา
เป็นขบวนหมาข้างหลัง
ฉันเอาคาทำเป็นรูปรถบ้านนี่แหละเอามาทำที่พี่จุ๋มบอกเนี่ย
ข้างหลังเออ เอารถบ้านจริงแล้วก็
ให้เป็นรถบ้านเป็นรูปรถบ้านวิ่งข้างหลังไหม
แล้วก็ห้อยด้วยหนังสือ
นี่ไงที่เป็นหน้าลำไยแล้วก็วิ่งอยู่
ใช่
เออมีหลายคอลเลกชันไง
ไม่เป็นคอลเลคชัน
ก็เงินเงินหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เอาไปร่วมรายการช่วยเหลือคน
เห็นนะ
support
ทำสีชมพูบ้างเขาบอกคิว
หลังจากหักค่าใช้จ่าย
ควรมีกี่สีสามสี สองสีพอขาวกับดำ
อืมใช่ขาวกระดำพอ
ไอเดียใครเนี่ยพี่นิดาเหรอ
ขอแคปน้ำหอม
ไอเดียพี่นิดาเหรอ
หมวกเสื้อกับไม่พี่นิดาบอกว่าอยาก F หนูก็เลยแบบไอ้นี่ขึ้นมาไง
เอาไว้กินตอนคุณบุ๋มไปเกาหลี
เออแบบนี้เนาะ
มันมาจากเกาหลีอันเนี้ย เอาไว้ตอนกินไปเกาหลี
พี่นิดาพูดว่าอยาก F หนูก็เลยบอกว่าเออว่ะหรือเราทำให้ F ดีวะ
เขาจะขอแคปน้ำหอมคุณบุ๋ม
แล้วก็เอาเงินไปแบบสมทบรายการ ไม่เผื่อบางคนเขาอยาก
อ่ะ
support แต่ไม่รู้ทำยังไงไง
ถ้าอยากได้ก็รอตอนคุณไปเกาหลีกับไอคิวเนี่ยน้ำหอมนี้
ก็นี่
ให้คิวฮิว
ให้คิวฮิวมา
อ๋อบูการีหู เอาแล้วพี่ผมฉีดอันนี้แล้วฉีดกลิ่นเดียวกันน่ะ หน่อยอ่ะ
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
เอาทุกรุ่นคนทักมาขอร่วมสมทบรายการเยอะเนี่ยพี่บุ๋มไม่อยากรับไงเกรงใจพี่นิด้า
แล้วจุ๋ม
อย่า
คิดอะไรด้วยป่ะจุ๋มจะออกแบบเสื้อให้คุณบุ๋มหนึ่งตัว
เกรงใจ
คิว จุ๋มมานอนคิดจุ๋มจะจุ๋มจะออกแบบเสื้อแล้วก็จะเย็บเอาเอามาเย็บเองใช่ป่ะ
อืม
ทำให้คุณบุ๋มเวลาสมมติว่าคุณบุ๋มมีงานเวอร์จุ๋มจะทำให้ตัวหนึ่ง
น่ะ
ออกงานจริงๆคิด จุ๋มคิดจริงๆไอคิวแล้วแบบว่า
เลิศเลิศ
จุ๋มจะออกแบบเก๋ๆแล้วก็จะทำให้คุณบุ๋มใช่ป่ะจะไปซื้อของเองแล้วก็ไปซื้อผ้าแล้วก็มาออกแบบ แล้วก็จะเย็บให้คุณบุ๋มหนึ่งตัว
อืม
เอาไปให้พี่คองไล่ตะเข็บให้แล้วก็เอามานั่งต่อต่อต่อ ดี ไอ วาย เองทีเนี้ย
นี่ไงเขาบอกว่าเปลี่ยนมาเป็นช่วยซื้อน้องมันลดเนาะ
จากหมูกัดแล้วหรือเปล่า
ต้องให้เด็กไปดู
ถามพี่แอน <coughs> เหมือนอาหรับปะคิว
ทุกพื้นที่มีแต่สุขเคลื่อนที่เออเหมือนสิอุ้ยพี่จุ๋ม ตายห่าละ แล้วพี่จุ๋มเหมือนผู้ชายด้วยตอนเนี้ย เฮ้ยไอคิวไม่ถึงบ้านพี่บุ๋มสักทีอ่ะท้อแล้วนะ คือมันแค่นี้เองทำไมมันไกลได้ขนาดนี้อ่ะ
สุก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  แค่คิดก็
คือทำไมวันนี้
แค่คิดก็สุกแล้วอย่างเงี้ย
คือคนมี คนมีแฟนมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคือออกไปเดทกันเหรอหรือยังไง
เมื่อไหร่อะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเลยป่ะเราได้นั่ง ดี ไอ วาย กันทั้งวันแน่นอน
ขอแคปหน่อยแบบบูกาดีค่ะ
พี่จุ๋ม
ฮะ
หลบหน่อย
แล้ววันนี้ไอคิวกับพี่บุ๋มฉีดกลิ่นเดียวกันอ๋อไม่ไม่กลิ่นพี่บุ๋มตัวฉีดตัว perfume ไอคิว
ดูดิ
ไอคิวฉีด
ทุกคน
แคปทันยัง
ฉีดฉีดกลิ่น
พี่จุ๋ม คุณหนู
<laughs> คุณนายคุณหนูอยู่ตรงนี้
เป็ดมีเพื่อนเป็นนี้
F ทุกรุ่น โชว์เดี๋ยวริวเปอร์
มีเพื่อนเป็นหมาเหรอคะ
ริวเปอร์โทษหลุมเซอร์
แล้วทำเป็นห้องอยู่หัวเตียงคุณบุ๋ม
หลุมเซอร์ลอยเนอร์
ก็เนาะ
ลอยเนอร์เพราะว่าเมื่อลีกูหลุม
มันต่อได้เอากาวแปะเอา
หลุมเซอร์ลอยเนอร์ไอ้นี่
กาวสองหน้าเนี่ยไม่ได้เย็บเลย
แล้วเรื่อง ลำทุมหลมผุม
นี่ ตา
อ๋อตาต้องเย็บเอาใช่ตาใช้ได้เย็บเอา
ไรยุยหลุมหมิม ไม่รีดูหลุมเซอร์ลอยเนอร์
เอาไหนๆสิ แหวนได้ปะ
แล้วเดี๋ยวพอริวเปอร์เรื่องโชว์น้ำหอมเลอะ
ได้สิ
ลำนุ่มหลอมเหอะเลอะแล้วจุ๋มก็ลอยเนอร์อีก
ก่อนเนี้ย
หลัดตุดล้อผู
น่ารัก
หลุมเซอร์ลอยเนอร์เวอร์ เออต้องเป็นละเซอร์เลยไหลเมอร์หลุมเซอร์ล่านู่ลอตเชอร์เลย
คุยอะไรของวะ
แปลไม่ทันเหมือนกันเลยเนี่ยยาก
คุณบุ๋มนี่ไง
หลุมเซอร์ล่านู่ลอตเชอร์เลย
บุ๋มเจอ บุ๋มเจอ
จริงเลนอุลเลนอุลลูดีลามูลามดูม
อะไรวะ
ลามูลามดูมหลัดตุดล้อผูเลยว่าหล่อตู่ไรปุยลีนัวจะไม่ไล่หุยหลับหลับจุบหลมผุมลนลุนคุณหลุมปิ่มอีก
ชิบปิดเลย
ลิงจุงเนาะ
ดีเจ
ฮะ
อะไรวะ
โอ้ยไม่ถึงบ้านพี่บุ๋มสักทีโอ้
โอ้ยคิวเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
ย จริงๆรถติดมาก พอแล้วอ่ะ
กองตรงนี้ทำไหมเนี่ย มันจะกองไหมคุณบุ๋ม
คือทันรถเยอะมากเลยปวดขาแล้วอ่ะ
อันนี้ของเปล่า
สองวันแล้วที่ขับมาหาพี่บุ๋มแล้วรถเยอะอ่ะ
กองเปล่าหมดเลยเหรอ
เขารับปริญญากันไง
ที่หัวออกของมีแต่กิฟต์ใช่ปะล่ะเนี่ยมันอยู่ในนี้
เขารับปริญญาวันวันวาเลนไทน์มันลดเกิน
นี่กางเกงน่ารักมาก แบรนด์ แอนตี้อะไรนะ
แอนตี้แอน
นี่
นาฬิกาแว่นเบิ้ลเอาขึ้นมาหมดแล้วใช่ปะยัง
น่ารักมากแพงนะพี่จุ๋มฝากหน่อย
อืม
ยายบีมแล้วฉันอ่านตอนแรกไปเลยปะพี่พีเห็นลุคนี้ต้องพูดว่าหนูน่าจักจังแล้วจับลมเนอร์เมื่อกี้ฉันอ่านเป็นอย่างนี้จริงฉันฉันต้องอ่านใหม่เลดเปอร์มาก ความคิดละเลดเปอร์มากฉันอ่านสิ่งเนี้ยฉันจ้องไปอย่างเงี้ยสองรอบเลยอ่ะมันเลดเปอร์เกินเข้าใจปะ เห็นฉันทำท่าอ่านเมื่อกี้ปะ
ถามก่อนที่ต้องเก็บห้องนู้น
ฉันแบบ ใครเม้นอะไรอ่ะ อ่านเพี้ยนมา ฉันก็อ่านแบบนั้นเห็นไหม ก็เลยเธอมันติดจุดไรจุยไม่รีดูอ่ะ จิตใจมันหล่ำตุ่มลามซูมไง ฉันอ่านอย่างเงี้ยคืออะไรนะอะไรอย่างเงี้ย เลดเปอร์มั้ง
เดี๋ยวแว่นอยู่ข้างล่าง
หรอปะ ฉันอ่านเป็นอย่างจริงมันมีมอม้าไงจริงมันมีมอม้าแล้วมันอ่านเป็นแบบว้าหนูน่ารักจังแล้วจับลมนุ่มหนึ่ง เดียเฮอนะ
อยู่ข้างหลังมัน
เดียเฮอนะมันอ่านคือสายตามันมองถนนอยู่ด้วยนึกออกปะ
ขอบคุณค่ะ เป็นเงินนะปวดมือ
เหรอ
จุกไม่มีลูกแล้วนะ
ไม่ท้องอะเนาะ
ไม่ต้องมีใครมารับผิดชอบบุญนะ
เอ็นดูป้าด้วยลูกคิวฟังไม่รู้เรื่อง ถ้าวันไหนแบบ เอ ไอ รู้ภาษารู้แล้วอะ ต้องแบบฝึกภาษาใหม่กันอีกอะหน่อยอะ ว้ายที่ผมพี่พีมีหน้าหน้าหมู่บ้านมีหลอกดุกลายมุ้ยหลายขุยด้วยอะ
มีอะไรนะ
แล้ววิแหลบบุบที่เราทุมเลยแหลบบุบที่เราลำทุมเลยโอ้ยตายแล้วโอ้ยเดี๋ยวถ่ายไปให้ดู
อะไรอ่ะ
เป็นบ้า
เจ้าของกินแน่เลย
อุ้ยลำทุมหลวยสวยกว่าเซาลูอีกอะ ไม่มีไม่มีผู้ชายเลยเนี่ยแวะจอดถามดิว่ากี่บาท อยากซูลี
อ๋อรู้แล้ว พี่ผม
อะไร
ใช่
แบบ หน้าหมู่บ้าน
รู้ลีเหมือน
อ๋อ บอกแล้ว นึกออกแล้วนึกออกแล้ว
มีความลับที่อยู่ในใจ
แม่ตัวเนี่ยเลยไม่ใช่
ถึงละถึงละปะ อุ๊ยใส่คอนแทคเลนส์ดีไหมจะได้สวยๆ นะพี่จุ๋ม
ฮะ
ฟาดคอนแทคเลนส์ไปสักดอกจะได้สวย มีไว้ห้องโน้น
ก็ดีนะ
เนาะ
อืม
โอ้ย ปวดตาละ
ต้องมีหนอนบ่อนไส้คืออะไรอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่คิวก็จุ่มเย็นหอมหัวใส่
อุ๊ย แบวมากผู้ชายคนนี้ถือถุง Wiggle Wiggle แล้วหน้าอย่างแมน
จริง
ไอดอลอ่ะ
ใช่ปะ
พี่เก่งเหรอ
ไม่ใช่ใครไม่รู้เป็นแบบพนักงานใส่เสื้อสีน้ำเงินแล้วถือถุง Wiggle Wiggle เป็นเหมือนแบบวิศวะหน่อยๆเลิศ
เอ็นดูถือให้แฟนหรือเปล่า
ไม่ถือเขาเดินคนเดียวเนาะเดินข้ามถนนอยู่
เขาทำคอนเทนต์ทุกวันเลยนะ
Wiggle Wiggle ทุก
ใช่
generation
อันนั้นเป็ด
อุ้ยจักรยานใครมาจอดหน้าบ้านแล้วฉันจะจอดตรงไหนล่ะ
อืม
หน่อยเนี่ย
จักรยาน
รถใครอ่ะอีเจโตโยต้าสามหนึ่งห้าเก้าเนี่ย
อ๋อจักรยานของคนตัดต้นไม้
โตโยต้าใครจอดหน้าบ้านเหรอ
ใส่คอนแทคไหมโอ๊ยไม่ใส่แล้วขี้เกียจปวดตา เลิกแปลกลง
ยิงเดี๋ยวก็ตายแห้งก็โอ้โห
จบ จบแล้ว
พี่หลุนแอร์ลังเน่
ไป
ที่เวลาไปงาน